สวัสดีครับวันนี้เมนูบ้านเรานะครับจะเป็นต้มกระดูกหมูนะครับใส่หน่อไม้สดเนี่ยแหละครับอันนี้จะเป็นหน่อไม้หวานนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะครับแล้วก็จะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับกันครับทุกคน ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมหน่อไม้ก่อนนะครับเราได้หน่อไม้มานะครับแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นตามในรูปนี่แหละครับ
Okay.
พอเราหั่นเป็นชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็จะไปล้างน้ำนะครับทำความสะอาดนะครับล้างผักนะครับก็จะมีผักชีด้วยนะครับ ครับต่อไปนะครับเราจะต้มหน่อไม้ก่อนนะครับ ต้มหน่อไม้ให้สุกเลยนะครับอันนี้ ถัดมาอีกทางนะครับอันนี้เราจะทำการล้างกระดูกหมูก่อนนะครับล้างให้สะอาดเลยนะครับล้างน้ำหลายๆรอบนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปเตรียมเครื่องกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพริกไทยนะครับ เครื่องของเรานะครับก็จะมีนะครับสามเกลอนี่แหละครับ ก็จะมีกระเทียมนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับตำโขลกให้เข้ากันเลยนะครับ ครับพอเราเตรียมเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เราจะเอาเครื่องที่เรามาเตรียมนะครับสามเกลอนะครับหมักเข้ากับกระดูกหมูที่เราล้างไว้เนี่ยนะครับ ครับปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะครับแล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวด้วยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับอันนี้ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาต้มน้ำไว้นะครับตามด้วยรสดีนะครับพอน้ำเดือดได้ที่นะครับเราก็จะเอากระดูกหมูที่เราหมักไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้เราจะใส่หน่อไม้นะครับสำหรับหน่อไม้นะครับเราก็พอเราต้มเดือดนะครับแล้วเราก็ล้างน้ำทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับพอเราล้างน้ำทำความสะอาดแล้วเราก็มาใส่ในหม้อต้มอันนี้นี่แหละครับ
Okay.
ครับสำหรับขั้นตอนนี้เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับตุ๋นให้กระดูกหมูแล้วก็หน่อไม้ของเรานะครับอ่อนนิ่มนะครับอันนี้
Okay.
ครับเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความเค็มด้วยเกลือนะครับ ครับหลังจากที่เราตุ๋นมาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ได้ที่พอดีนะครับทั้งกระดูกหมูแล้วก็หน่อไม้นะครับอ่อนนุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ผักชีนะครับอันนี้ ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับต้มกระดูกหมูหน่อไม้ของเราวันนี้นะครับ ครับอันนี้เราก็จะตักใส่ถ้วยนะครับกินกับข้าวสวยนะครับสำหรับมื้อเช้าบ้านเรานะครับวันนี้สดน้ำลงๆคอเลยครับ
ว้าว
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับต้มกระดูกหมูหน่อไม้หวานนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นเมนูอะไรนะครับคอยติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ